นักเรียนซ่อมเสื้อผ้าแบบตัวต่อตัว 70% มาจากต่างประเทศ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกอันก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่า เอ๊ะทำไมคนไทยที่เขาอยู่ต่างประเทศอะค่ะเขาถึงสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมเสื้อผ้านะคะ อันก็สอบถามนักเรียนที่มาเรียนเนาะคำตอบที่ได้ค่ะ ก็คือมีอยู่ 2คำตอบ 1 นะคะ ที่นู่นนะคะ ค่างานแก้งานซ่อมเนี่ยแพงมากๆเลยนะคะ ค่างานแก้ 1 ตัวเนี่ยค่ะเทียบเท่ากันกับเราซื้อใหม่ได้เลย หรือว่าแพงกว่าด้วยซ้ำฉะนั้นนะคะการที่เขามาเรียนเนี่ยเขาก็สามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปแก้ไขเสื้อผ้าตัวเองได้ค่ะ เพราะอย่างเราค่ะเป็นคนไทยใช่ไหมคะเป็นคนเอเชียแบบนี้ค่ะ เราก็จะมีรูปร่างที่เล็กกว่าไซส์ของคนยุโรปใช่ไหมคะ ฉะนั้นเวลาที่ซื้อเสื้อผ้ามาเนี่ยค่ะยังไงก็ต้องแก้อยู่แล้ว แล้วถ้าเราค่ะแก้ไขเสื้อผ้าตัวเองได้ มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะเขาก็มองถึงอนาคตนะคะว่า พอหลังจากที่เขาค่ะแก้ไขเสื้อผ้าตัวเองได้แล้วนะคะเขาก็สามารถที่จะรับงานกับคนรู้จักได้ด้วยนะคะ คนที่รู้จักหรือว่าบอกต่อๆกันค่ะ ก็ยังสามารถรับงานได้ เวลาที่เราอยู่ต่างประเทศเนี้ยต้องเข้าใจว่าเราค่ะเป็นพลเมืองชั้น2เขาเนาะในการที่จะประกอบอาชีพค่ะมันค่อนข้างที่จะยาก ถ้าหากว่าเรานะคะรับงานอยู่ที่บ้านได้นะคะ มันจะดีมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งเนาะสภาพอากาศค่ะ มันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ช่วงที่เจอพายุหรือว่าช่วงที่เจอหิมะค่ะ ออกไปข้างนอกมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้อยู่บ้านแล้วก็มีงานทำด้วย มีเงินเข้ามาด้วยนะคะ มันจะดีมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางนู้นเนี่ยเขาเห็นคุณค่าของพวกงานฝีมือด้วยค่ะ อยู่ที่นู่นเนี่ยยังไงก็ได้ราคาดีมากๆ เขาก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะมาเรียนนะคะ ซ่อมเสื้อผ้า อันอยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าความรู้พวกนี้ค่ะ มันจะติดตัวเราไปตลอด ถ้าเกิดว่าเรานะคะทำเป็นเนี่ยไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนค่ะ เราก็สามารถที่จะรับงานได้นะคะ ก็เป็นความรู้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ เกี่ยวกับคอร์สเรียนซ่อมเสื้อผ้าค่ะ รับรองว่าถ้ามาเรียนนะคะ เราเนี่ยค่ะทำได้แน่นอนและอีกอย่างค่ะ ก็จะมีที่ปรึกษานะคะ ไปตลอดเลย อันพร้อมจะอยู่ช่วยนะคะ ไปตลอดจนกว่าคุณนะคะจะเก่งเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อใต้คลิปนี้ได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ